พอตีกัน สำหรับน้าๆนักตกปลานะครับที่อยากได้คันตีเหยื่อปลอม คุณภาพดี ราคาประหยัด
Okay.
เรามีรุ่นหนึ่งแนะนำ BISON S สอง ตัวนี้มีทั้ง bait และ spinning นะครับของเรามีสินค้าสต็อกอยู่เกือบห้าร้อยคันนะครับไม่ว่าจะเป็น weight แปดขีดหนึ่งเจ็ด สิบขีดยี่สิบ ท่อนเดียวและสองท่อนนะครับทั้ง bait และ spinning เรามีหมดเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของคันกัน BISON S สอง สวัสดีครับร้านเหยื่อตกปลาตองแปดครับ วันนี้มีชุดตีเหยื่อปลอมมานำเสนอชุดหนึ่ง เป็นคันของค่าย เอแคร์ นะครับ คัน BISON รุ่น S สอง คัน BISON S สอง นะครับของเราจะมีทั้ง คัน spinning แล้วก็มีทั้งคัน bait casting นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งสองอ่าจะมีทั้งสองแบบนะครับทั้งแบบท่อนเดียวและสองท่อนแต่ว่าเรามีเรามีแค่ระยะเดียวก็คือ หกจุดหก ฟุต หกจุดหก ฟุตเท่านั้นนะครับแต่มีสอง
Okay.
weight แปดขีดหนึ่งเจ็ด และ สิบขีดยี่สิบ แล้วก็มีท่อนเดียวและสองท่อน มาดูคุณสมบัติของคันกัน สำหรับคัน BISON S สอง นะครับ เนื้อ blank เนี่ยจะเป็นสีดำด้านเลย ดำแบบ ดำเหมือนสีรถยนต์แต่งอ่ะ มันจะแบบแนวดุๆหน่อยนะครับ ตัวดิ้นนะจะแต่งเป็นสีดำและเงิน
Okay.
ดำเงินนะครับ foregrip นี่สวยมาก ตัวนี้เป็นของซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ เป็น foregrip ตัวล่าสุดเลย ดูสีของ receive ทำเข้ารูปสวยงาม ด้ามนะครับ ด้ามจะเป็นยาง อี วี เอ สกรีนโลโก้ Bison ไว้ ตัวนี้ความยาวของของของด้ามนะครับ ก็จะพอดีกับท้องแขนเรา เวลาที่เราไว้งัดปลาหรืออะไรเงี้ย มันก็จะพอดีกับท้องแขนเราพอดีเลย
Okay.
ซึ่งถือว่าการออกแบบค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ กับสินค้าราคาไม่แพง คัน bait นะครับ จะวางตัวไกด์ไว้ทั้งหมด เก้า ตัว แต่ว่าที่รู้สึกได้แน่ๆเลยเนี่ยของของคนที่คนที่จับคันตีเหยื่อปลอมเนี่ย BISON S สอง เนี่ยเบาเบา แต่ว่าอ่าตัวนี้ตัวนี้จะเป็น weight สิบขีดยี่สิบนะสิบขีดยี่สิบแต่ว่าปลายก็ปลายก็ไวนะ ไม่ใช่ว่าแข็งทื่อกระดื้อแบบตีอะไรไม่รู้สึกนะครับ ตัวนี้ถือว่าวะปลายค่อนข้างไวอยู่ มาดูคัน spin กันบ้าง ตัวนี้เอา weight แปดขีดหนึ่งเจ็ดมาโชว์ ก็จะเหมือนกับตัวตัวคัน bait ทุกอย่างนะครับ
Okay.
ก็จะต่างกันแค่ตรงของ receive ลักษณะของ receive จะไม่เหมือนกัน ไม่มีไกด์จับนะครับ ไม่มีไกปืนไว้จับ วางตัวไกด์ไว้ตัวนี้จะวางไว้เจ็ดตัวถือว่างานสวยเลย ซีรีส์ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาดูคันสองท่อนกันบ้าง บางคนไม่ไม่ไม่อ่าไม่กล้าใช้คันสองท่อนเพราะกลัวว่ามันจะหักหรือเสียหายอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็นิยมใช้เพราะว่ามันพกพาสะดวก เก็บแล้วมันก็เหลือแค่เนี้ย ใส่ในรถใส่หลังรถอะไรเงี้ยพกพาง่ายนะครับ การใส่คันสองท่อนนะครับ การใส่คันสองท่อนเวลาใส่ไกด์อย่าให้ตรงกัน เห็นไหมตัวไกด์เราจะเบี้ยว ใส่ไม่ตรงนะครับ
Okay.
ดันให้สุด ดันให้สุดแล้วก็บิดนิดนึง ให้ไกด์มันตรงกัน นะครับแค่นี้เวลาเราไปตีเราไปอะไรเงี้ยมันก็หลุดยากละ โอกาสหลุดน้อยมากนะครับ เวลาถอดก็เหมือนกันนะเวลาถอดเราก็บิดนะ บิดนิดนึงแล้วค่อยดึงออก แค่นี้เอง สำหรับ BISON S สอง นะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทีนี้ ค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งแบบโอนเงินสี่สิบบาท เก็บเงินปลายทางแปดสิบบาทถ้าสั่งซื้อเป็นชุด หรือสองชิ้นขึ้นไป จัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ แต่ทีนี้บางคนอยากได้เป็นชุดไงเริ่มละอยากได้เป็นชุดเราก็ต้องมีของมาประกบ ถ้าเป็นชุดเบสเนี่ยเราขอแนะนำตัวนี้ รอก SUBMARINE รอก SUBMARINE ตัวนี้นะครับจะมี สามบวกหนึ่งลูกปืน รอบจะเป็น เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่ง รอก SUBMARINE ตัวนี้จะเป็นของค่ายหมาป่านะครับ ของค่ายหมาป่า ในในกล่องเนี่ยก็จะมีของแถมนะ เป็นเฟืองกับเขาควายนะครับตัวนี้แถมมาเลยเพราะว่าบางทีเราซื้อรอกไปแล้วแล้วอะไหล่พวกนี้มันสึกหรอเงี้ยบางทีเราหาเปลี่ยนยาก ก็บริษัทแถมมาให้เลยเราก็แถมให้ลูกค้า สำหรับรอก SUBMARINE ตัวนี้นะครับ อ่า สามบวกหนึ่งลูกปืนอ่า สีนะครับหาให้ดูสีก่อน สีก็จะออกเป็นสีเทาอมฟ้าฟ้านะครับตัวนี้ ดูแล้ว เข้ากับรอกไอ้เข้ากับคันเนี่ยน่าจะน่าจะสวยมาก ตัวปรับหน่วงนะครับตัวปรับหน่วงมีสิบระดับ เม็ดหน่วงมีสิบเม็ด ตัวนี้เนี่ยให้มาเต็มวงเนี้ยเวลาคุมคุมฟู่คุมอะไรเงี้ยมันจะคุมง่ายนะครับ ลูกปืนก็จะลูกปืนอยู่ในแกนสปูลให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวเฟืองก็จะเป็นทองเหลือง
Okay.
สำหรับรอก SUBMARINE นะครับของค่ายหมาป่าตัวนี้ ราคา หกร้อยห้าสิบบาท หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูรอก spinning กันบ้าง รอก spinning ตัวนี้นะครับจะเป็นของค่ายอาชิโน่นะครับ รุ่นจะเป็น เค ยู เค ยู มีอะไรดี อันแรกเลยที่เราเห็นกันง่ายๆเลย เจ็ดบวกหนึ่งลูกปืน เจ็ดบวกหนึ่งลูกปืนกันตีกลับ นะครับ spool เป็นอลูมิเนียมแต่งเห็นนะ เจาะเจาะอลูไว้ค่อนข้างสวยเลย อันนี้ลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มความกังวานของเสียงนะครับ spool เป็นแบบตื้น ส่วนขา body ขาทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะทั้งตัว สกรีนโลโก้ไว้ knob เป็น knob ยาง ตัว รอก spinning เนี่ย เราต้องมีให้เลือกสองเบอร์ เพราะว่า บางทีลูกค้าแบบ อ่ะ ให้ดูขนาดมัน ตัวนี้จะเป็นเบอร์พัน ตัวนี้จะเป็นเบอร์สองพัน โดยปกติส่วนใหญ่คนก็จะใช้เบอร์พันกันแหละ แต่บางคนก็แบบเผื่อเจอผิดคิวเงี้ย ขอใหญ่หน่อยก็เอาเบอร์สองพันไปนะครับ เบอร์หนึ่งพันราคา ห้าร้อยห้าสิบบาท เบอร์สองพันราคา ห้าร้อยหกสิบบาท อย่าลืมนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อชิ้นเดียวนะครับ ก็จะมีค่าจัดส่งแบบโอนเงิน สี่สิบบาท เก็บเงินปลายทาง แปดสิบบาทนะครับ แต่ถ้าซื้อเป็นชุดอย่างเงี้ย คันบวกรอก ตัวนี้เราจัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ เนี่ยเห็นนะ ประกบคู่กันแล้วแบบโคตรสวยอะ่ะ ดำดุทั้งคู่ เข้ากันสุดๆเนี่ย สำหรับชุด spinning นะครับ คัน BISON S ทู แล้วก็รอก เค ยู เบอร์ หนึ่งพัน ชุดนี้ หนึ่งชุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท จัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม มาดูชุดเบสกันบ้าง ให้ดูว่ามัน เวลามันประกบคู่กันแล้วมันแบบเข้ากันมากสวยสวยแบบ สวยๆเลยอ่ะ นี่ ชุดเบสนะครับ มันจะเข้ากันเป็นสีแบบแนว ดำดำดูดู โคตรสวยชุดนี้ ชุดเบสนะครับ คันเคอ่าคัน BISON S สอง รอก SUBMARINE หนึ่งชุดพันสามร้อยสี่สิบเก้าบาทสำหรับอ่าความลื่นและการตีของคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกัน สำหรับคันที่เราเอามา test วันนี้นะครับ ก็จะเป็น BISON S สอง แต่ว่าตัวนี้เป็นซีรีส์ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
Okay.
Foregrip เนี่ยดูที่ foregrip มันจะต่างจากของปีอื่นๆนะครับ เป็น foregrip แต่งนะครับ ส่วนรอกวันนี้ก็จะเป็นของ SUBMARINE ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสามบวกหนึ่งลูกปืน รอบจะเป็นรอบเจ็ดนะครับ
Wow.
สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่เลยจริงๆเนี่ย เวลาที่เราได้สินค้าไปแล้ว อยากจะตีเหมือน อ่าคนอื่นเขาที่มันไม่ฟู่เนี่ย ให้เราปรับหน่วง ปรับหน่วงมาที่ max ก่อนเลยนะ มันจะฝืด มันจะฝืดแต่ว่ามันจะทำให้ไม่ฟู่
Okay.
นะครับ ส่วนคอน spool คอน spool คือตัวนี้นะ เราปรับเข้ามาให้สุดเลยก็ได้ ปรับมาให้สุดเนี่ย มันจะโยกไม่ได้ แต่ว่าข้อดีของมันคือยิ่งมันฝืดเนี่ย โอกาสที่จะฟู่มันก็น้อยลง แต่ถ้าเราตีคล่องละ เราก็ค่อยปรับ ปรับหน่วงจาก max เนี่ยมาเหลือเลขเก้าเลขแปดอะไรเงี้ย แล้วลองตีดูสักสิบไม้
Okay.
คอน spool เราก็ค่อยๆคลายมันออกมา คลายมันออกมาทีละนิดทีละนิด มันก็จะช่วยทำให้ลื่นขึ้นทำระยะได้มากขึ้น แต่ว่ามันก็จะแลกมากับการที่มีโอกาสจะตีฟู่ มาลองตีดูนะครับ ว่าจะฟู่ไหม ก็ไม่ฟู่นะ ปล่อยมือ แต่ว่ามันจะแลกแลกกับความฝืดนะ การที่ปรับอย่างปรับอย่างที่แนะนำไปตะกี้ ปรับหน่วงมาที่ max ปรับคอน spool มาให้แน่น ตัวเนี้ยโอกาสฟู่น้อย แต่ว่ามันก็จะแลกกับการฝืดแล้วก็การทำระยะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับ เวลาตีก็เราไม่ต้องตีสุดแรง ไม่ต้องหวังทำระยะตั้งแต่แรก ค่อยๆตีไป แค่นี้นะครับ มันก็อาจจะฟู่นิดหน่อยเพราะว่าตะกี้ปล่อยให้เหยื่อลงน้ำ
Okay.
ส่วนระยะของมันก็ อ่าสำหรับมือใหม่ตีนี่ก็ ถือว่าดีนะ ได้ระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนี่ก็ ใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวจะลอง แต่เบรกก่อนก่อนเหยื่อลงน้ำดูว่าจะฟู่ไหม รอบเจ็ดนี่กบไม่โดดเลยกบถูเลย อ่าถ้าเราเบรกไว้มันก็จะไม่ฟู่นะครับเบรกตอนเหยื่อลงน้ำนิดนึง โดยเฉพาะคนที่ตีเหยื่อเบาๆนะก็ อ่า ถ้ายังไม่คล่องอย่าเพิ่งไปตีสุดแรงนะเดี๋ยวมันจะ เสียเวลาเสียอารมณ์ด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันชุดนี้นะครับรอกใบอ่าคัน BISON S สอง นะครับรอก SUBMARINE นะครับ อ่าราคาประหยัดชุดนี้ก็ ลืม สำหรับคัน BISON S สอง นะครับราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็รอก SUBMARINE นะครับราคาหกร้อยห้าสิบบาท หนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาท จัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแต่ถ้าลูกค้าที่ชอบ ชอบแต่คันอย่างเดียวก็ได้นะรอกอย่างเดียวก็ได้รอกหกร้อยห้าสิบคันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่จะเสียค่าจัดส่ง อ่าแบบโอนเงินสี่สิบบาทแล้วก็เก็บปลายทางแปดสิบบาท ฝากไว้ด้วยครับ